สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนของครูเฌอด้วยนะคะ วันนี้พบกับครูเฌออีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อพบกับครูเฌอก็ต้องมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆให้ทำแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะครูเฌอก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับครูเฌอด้วยนะคะ กิจกรรมในวันนี้ของครูเฌอนะคะ ชื่อว่า วาดภาพและระบายสีบ้านของฉันนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูเฌอไปกันเลย อันแน่ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเริ่มทำนะคะ ซึ่งวัสดุและอุปกรณ์ในวันนี้ของครูเฌอนะคะ มีทั้งหมด สี่ อย่างง่ายๆเองค่ะเด็กๆหนึ่งนะคะ กระดาษ เอ สี่ นั่นเองค่ะเด็กๆ มีหรือยัง ถ้ามีแล้วชูขึ้นไหมครูเฌอดูหน่อยเร็ว อ่า น่าจะมีกันทุกคนแล้วนะคะ สองค่ะ สีไม้นะคะ สีไม้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆจะใช้สีไม้หรือสีเทียนในการระบายสีก็ได้นะคะ แต่วันนี้ครูเฌอเลือกใช้สีไม้นั่นเองค่ะ สามค่ะ ดินสอนะคะ ดินสอเนี่ยเราต้องมีกันทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าเราต้องใช้ในการวาดภาพนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ สี่ ยางลบนั่นเองค่ะ อ่ะ ไหนเด็กๆลองนับซิว่าวัสดุและอุปกรณ์ของเราอ่ะมีครบกันหรือยัง ถ้าครูเฌอพูดวัสดุและอุปกรณ์ชนิดใดนะคะ ให้เด็กๆชูขึ้นมาหรือชี้นะคะ อ่า วัสดุชนิดแรกค่ะ กระดาษ เอ สี่ วัสดุชนิดต่อไปค่ะ สีไม้ วัสดุชนิดต่อไปนะคะ ก็คือดินสอ และสุดท้ายนะคะ ก็คือยางลบนั่นเองค่ะ อ่า ครูเฌอเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยน่าจะมีความพร้อมในการที่จะเริ่มทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วาดภาพและระบายสีบ้านของฉันแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำแล้วก็เด็กๆก็ทำไปพร้อมกับครูเฌอได้เลยนะคะ ไปกันเลย
จากนั้นนะคะครูเฌอก็วาดสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเป็นหลังคาบ้านของครูเฌอนั่นเอง แล้วก็ตามด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงลงมายาวๆแบบนี้ อ่า แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านิดนึงเพื่อที่จะเป็นประตูบ้านตามด้วยวงกลมนะคะ ครูเฌอจะวาดสี่เหลี่ยมอีกสองอันเพื่อที่จะเป็นหน้าต่างบ้านของครูเฌอ เดี๋ยวครูเฌอจะเติมพระอาทิตย์ดวงโตๆไว้ตรงนี้ดวงหนึ่งดีกว่า เติมแสงให้ด้วย แต่ครูเฌอว่าพระอาทิตย์ของครูเฌอเนี่ยยังไม่กลมเท่าไหร่เลยวาดให้มันกลมๆหน่อยนิดนึง อ่ากลมแล้ว จากนั้นนะครูเฌอก็จะวาดพื้นหญ้าหน้าบ้านของครูเฌอแล้วก็ตามด้วยถนนหน้าบ้านของครูเฌอนะคะ เสร็จแล้วก็เติมพุ่มไม้หรือป่าไม้ให้นิดนึง อ่า เติมสองข้างเลยดีกว่า เพื่อความสวยงามนะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วเรามาระบายสีบ้านกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเชอใช้สมุดรองนะคะ เพราะว่าพื้นของครูเชอค่อนข้างขรุขระนิดนึงนะคะ ถ้าเด็กๆมีพื้นที่ขรุขระสามารถใช้สมุดรองได้นะคะ จากนั้นครูเชอก็จะระบายสีของ พระอาทิตย์ก่อนนะคะ เป็นสีเหลืองนั่นเอง ระบายไปเลย จากนั้นก็ระบายพุ่มหญ้าข้างบ้านด้วยสีเขียวนะคะ วันนี้ครูเชอก็มีสองเฉดสีเป็นเขียวเข้มกับเขียวอ่อน เพื่อจะให้ต้นไม้ของเราดูมีมิติขึ้นนะคะ พุ่มไม้ของเรา ระบายทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นสีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนแบบนี้ จากนั้นนะคะก็ระบายบ้านของครูเชอวันนี้เป็นสีฟ้าสดใสเลยค่ะ ครูเชอก็จะระบายทั้งตัวบ้านเลยนะคะ ระบายไปให้หมดเลยนะคะ ไม่ให้เหลือพื้นที่สีขาวเลย เด็กๆก็ระบาย สีที่เด็กๆชอบตามใจเลยนะคะ อ่า จากนั้นนะคะครูเชอก็ ค่อยๆเก็บขอบนะคะ แล้วก็ ระบายประตูเป็นสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ วันนี้ จากนั้นก็เติมสีเขียวตรงกลางนิดนึง สีม่วงตรงผ้าม่านนะคะ หน้าต่างของครูเชอนั่นเอง แล้วครูเชอก็ระบาย หญ้านะคะ หน้าบ้านของครูเชอดีกว่า อ่า เป็นสีเขียวเข้มแล้วก็ตามด้วยสีเขียวอ่อนเหมือนเดิมค่ะ ทำให้หญ้าของเราดูมีมิติขึ้นนั่นเองค่ะ จากนั้นครูเชอก็จะระบายถนนนะคะ ตามด้วยสีน้ำตาลก่อน แล้วก็น้ำตาลอ่อนนะคะ แบบนี้กดลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ
แต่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 เมื่อเด็กๆวาดภาพและระบายสีเสร็จแล้ว อย่าลืม อย่าลืมเลยนะคะ อย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ อย่าลืมถ่ายภาพน่ารักน่ารักนะคะ กับผลงานของตัวเองแบบนี้ ใช่แล้วค่ะ ส่งมาให้ครูบังออนได้ชื่นใจ ครูกุ้งได้ชื่นใจ และครูเชอรี่ได้ชื่นใจกันด้วยนะคะเด็กๆ ซึ่งกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในการวาดภาพและระบายสีนี้นะคะ จะช่วยในการฝึกในการใช้กล้ามเนื้อมือของเขานะคะ ในการวาดภาพนั่นเองค่ะ และยังเสริมสร้างนะคะ จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเขาค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ยังได้ฝึกสมาธิของเขาด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมของครูเชอในวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้ว แต่แต่แต่สัปดาห์หน้าครูเชอก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้และทำไปพร้อมๆกันอีกด้วยนะ แต่ครูเชอยังไม่บอกดีกว่าค่ะ ว่าเป็นกิจกรรมอะไร ไว้เจอกันอาทิตย์หน้าและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูเชอขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย ช่วงนี้โควิดระบาดอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ ใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านหรือไปไหนด้วยนะคะเด็กๆ ด้วยความรักและห่วงใยจากครูเชอค่ะ บ๊ายบาย